สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูกี้เหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนไวยากรณ์ในตัวนี้นะคะ ชื่อว่า อา อ โย แต่ไม่ใช่ อา อ โย ธรรมดานะคะ แต่เป็น 청유형 ซึ่ง 청유형 หมายความว่าอะไร ก็ก็คือ ไวยากรณ์นี้มันหมายความว่า เอ่อ ครับค่ะ เหมือนกับ เหมือนกับ เอ่อ อา อ อา อ โย ที่ผันแบบธรรมดาทั่วไป แต่อันนี้มันจะเป็นในเชิงแบบว่าชักชวน เชิญชวน อืม อ่ะ เป็นยังไง เรามาดู ว่าแต่วันนี้นักเรียนเป็น เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย อืม ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ ก็ห่มผ้ากินอิ่มนอนอุ่นให้ดีๆนะ อืม เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อ่า เรามาแปลไวยากรณ์ตัวนี้ก่อนกันก่อน ซึ่งไวยากรณ์นี้ใน ใน เขาเรียกว่าไง ในหมาย หมายความ ในหมาย ซึ่งในที่นี้คือ อ่า แปลว่า กันเถอะ เปลี่ยนก่อน กันเถอะ อืม มันจะเหมือนกับไวยากรณ์ จา ซึ่งอย่างเช่น คาจ้า แปลว่า ไปกัน ไปกันเถอะ อืม อ่า เรามาดูความหมายกันดีกว่าค่ะ ความหมาย ไม่ใช่ความหมายสิ การใช้ อืม การใช้ไวยากรณ์นี้ก็ ก็คือ สามารถผันตามปกติเลย คือสามารถนำมาใช้ลงท้ายประโยคในประโยคชักชวน ซึ่งอย่างที่ครูกล่าวไปเบื้องต้นก็คือใช้กับ ใช้กับ เอ่อ ซึ่งคล้ายๆกับไวยากรณ์จา คือกันเถอะ เถอะ อืม ซึ่งเป็นรูปสุภาพแบบไม่เป็นทางการ มักจะใช้ในภาษาพูดโดยทั่วไป และค่อนข้างที่จะสุภาพ อืม ดูจากการเปลี่ยนคำกริยาของ อา อ โย ซึ่ง พยองซอฮยอง คือ พยองซอยอง เนี่ย ก็คือเป็นประโยคบอกเล่า บอกเล่านั่นเอง อืม และยังสามารถนำมาใช้ในประโยคคำสั่งหรือว่าขอร้องได้ด้วย อืม เรามาดูโพกี้ โพกี้ โพกี้ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปโพกี เราลองมายกตัวอย่างของคำกริยา คำกริยา อ่ะ อันนี้ อย่างเช่น คำว่า มอกตา มอกตา จะผันเป็นยังไง เรามาดู อย่างแรกเราต้อง ตัด ตาออก ตัดดาออก อืม ซึ่งต่อไป ลำดับต่อไปก็คือ มอกตา มัน มันเหลือมอกใช่ไหม ซึ่งมอกมันอยู่ใน เอ่อ เขาเรียกว่า ในรูปของกฎของข้อที่เท่าไหร่ อืม ซึ่งสระอ มันอยู่ในกฎของข้อที่สอง ซึ่งก็เป็น อโย ใช่ไหมล่ะ อ ก็จะได้ มกโย ซึ่งมันก็ผันธรรมดาโดยทั่วไปเหมือนกับประโยคบอกเล่านั่นเอง อืม แปลว่า กิน ถ้ามารวมกับไวยากรณ์ที่เรากำลังเรียนนี้ใช่ไหมคะ ก็จะได้กินกันเถอะ อืม อืม ต่อไป คำกริยาคำต่อไปก็คือ ยกตัวอย่างเช่น อิกตา อิกตา อิกตาหมายความว่า แปลว่า อ่าน ใช่ไหมล่ะ อย่างแรกเราก็ต้องตัดดาทิ้ง อ่า เหลืออีก อีก ซึ่งอีกอยู่ มันมีตัวสระอะไรอยู่ อ่า สระอี สระอีอยู่ในกรณีที่ ที่สอง อ่า กรณีที่สอง อ่า กรณีที่สองก็ต้องเป็น บวกกับ อโย ใช่ไหมล่ะ ก็จะได้เป็น อีก กโย อืม แปลว่า ถ้ารวมกับไวยากรณ์นี้นะคะ ก็จะได้เป็น อ่านกันเถอะ อืม อ่ะ ต่อไปละ ต่อไป เอ่อ เป็นคงบู คงบู ฮาดา อ่า อย่างแรกเราต้องทำอะไรก่อนคะ อืม ตัดดาทิ้ง ตัดดาทิ้งก็เหลือคงบูฮา อ่า ฮา เหลือฮา ซึ่งฮาจะอยู่ในกรณีที่เท่าไหร่เอ่ย กรณีที่สามใช่ไหมล่ะ ที่จะต้องเป็นเฮโย อ่า เราก็จะได้เป็นคงบู เฮโย อ่า คงบูเฮโย ซึ่งถ้ารวมกับไวยากรณ์ตัวนี้ก็จะได้เป็น แปลว่า อ่ะ แปลว่า เรียน กันเถอะ อืม ใช่ไหมล่ะ จ้ะ อ่ะ ทีนี้เราผันเป็นกันแล้วใช่ไหมล่ะ เรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่าง ซึ่งตัวอย่างอันแรกที่ครูมาเนี่ย มาให้ดูในวันนี้ก็คือ อ่ะ ลองอ่านประโยคกัน ซึ่งข้อแรก มารินเนกานึจึมยอนมอนเจ้าขาโย อ่า ทำไมต้องเป็นขาโย นี่ อ่า เรามาดูแปลกันก่อน แปลว่า ถ้าฉันช้าก็ไปก่อนเถอะค่ะ อืม อ่ะ จะได้ ซึ่งตรงที่สีแดงตรงนี้คือ คาโย ทำไมถึงเป็นคาโยคะ ติ๊กตองติ๊ก เพราะว่าเราผันไปแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งเขา ซึ่ง คาโย มันมาจากรากศัพท์คำว่า คาดา อืม อ่า ถ้าคาดาจะเป็นคาโย จะทำยังไงคะ อย่างแรก ตัดดาทิ้งใช่ไหม เหลือค่ะ อ่า คาอยู่ในกรณีที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม กรณีที่หนึ่ง กรณีที่หนึ่ง อ่า กรณีที่หนึ่งก็จะได้เป็นบวกกับอะไร อา ยู ใช่ไหม อ่า ก็จะได้เป็น คาโย อืม เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไป ต่อไป ข้อที่สอง 일은 끝내고 저녁 식사하러 가요 ก็จะได้ ก็จะแปลว่า เลิกงานแล้วไปกินอาหารเย็นกันเถอะ อืม ซึ่งคาโยตัวนี้ ก็เหมือนกับข้อนี้เหมือนกัน อ่ะ งั้นครูผ่าแล้วนะ คาโย รากศัพท์คือคำว่า คาดา อ่า เก่งมากค่ะ คาดา อืม นี่ครูเขียนให้ คาดา อืม ต่อไป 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 ตัวอย่างสุดท้าย 주말에 영화를 봐요 อ่าจะแปลว่าสุดสัปดาห์นี้ดูหนังกันเถอะนี่สุดสัปดาห์นี้อ่ะแล้วสุดสัปดาห์นี้นักเรียนไปไหนคะ ไป ไปยอเฮง หรือว่าไปช้อปปิ้งอืมอ่ะทำไมถึงต้องเป็น 봐요 봐요 รากศัพท์มันก็คือ 보다 อ่า 보다 보다 แล้วเราจะทำให้เป็น 봐요 ยังไง อย่างแรกเราต้องตัด 다 ทิ้ง อ่า 보다 โพ มันสะกดด้วยสระอะไร สระโอใช่ไหม สระโออยู่ในกรณีที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม กรณีที่หนึ่งใช่ไหมล่ะ ก็จะบวกกับ อา อยู่ อ่า ก็จะได้เป็น โอ อาร์ โอ อาร์ เป็น พวาอยู่ อืม แปลว่า ดู อืม อ่ะ อ่ะ แล้วสุดสัปดาห์นี้ นักเรียนจะไปไหนดีคะ จะทำอะไร อ่ะ ทำอะไร อย่างเช่น ไปช้อปปิ้ง ดีไหม ไปช้อปปิ้ง อ่ะ แล้วก็จะได้เป็น 주말에 อืม 주말에 주말에 쇼핑 ช้อปปิ้ง อ่ะ ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้ง ในภาษาเกาหลีคือ 쇼핑 하다 อ่า 하다 ถ้าเราจะผันล่ะ ผันเป็น อย่างแรกเราต้องตัด 다 ทิ้ง เหลือ 쇼핑 하 อ่า ซึ่ง 하 อยู่ในกรณีที่สาม ก็จะได้เป็น โช 쇼핑 해요 อ่า เราก็จะได้ข้อนี้ซึ่งเราจะได้ 쇼핑 주말에 쇼핑 해요 อืม อ่ะ ก็จะได้เป็นสุดสัปดาห์เนี้ยไปช้อปปิ้งกันเถอะ อืม สุดสัปดาห์นี้ไปช้อปปิ้งกันเถอะ อืม สมมุติว่า สมมุติว่านักเรียนชวนเพื่อนๆไปละกันเนาะ อืม ต่อมาเรามาดูยอนสึบกันดีกว่า เออ ยอนสึบ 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 ข้อแรก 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 ข้อแรกนะคะ อ่ะ เขียนข้อปัญหากัน อ่ะ ข้อแรก เรามาดูคำศัพท์ที่เราจะเติมในข้อแรกกันคือ ก็คือมอกตา อ่า มอกตา มอกตา เราจะได้ผันเป็น มกโย ซึ่งเราได้ยอนสึบกันไปแล้วนิดหนึ่งตรงนี้ อ่า ก็จะได้เป็นมกโย อืม อ่ะ เรามาดูโจทย์ก่อน จอมชิมมือโรพกคึมบับบึ้เติมอะไรคะ เติมอะไรคะ เติม โม ก โย อืม ก็จะแปลว่า กิน กินข้าวผัดน่ะ ตอน เอ่อ ตอนเที่ยงกันเถอะ อืม ข้อสอง ข้อสอง ชาดา ชาดา อย่างแรกเราต้องตัดดาทิ้ง ใช่ไหม เหลือชา ซึ่งชาอยู่ในกรณีที่ อา โอ โย อยู่ อยู่ในกรณีที่หนึ่งใช่ไหมล่ะ ชา ก็จะได้เป็นชา อยู่ อ่า เรามาดู อูรี อูรีพัม อ่ะ วะ ตรงวรรคตรงนี้ตรงนี้ อูรีพัม อูรีบัม ยอนชีเอ ชา ชาโย อ่า ก็คือ พวกเราอะ พวกเรานอนตอน นอนตอน เอ่อ สี่ทุ่มกันเถอะ อืม ต่อไป ข้อที่สาม มาอ่าน คาเฟ่ซอชินกูรึน อะไรคะ ตอบได้เลย ตอบได้เลยไหม ก็จะได้เป็น มันนะ มันนาโย อ่า ก็แปลว่า เจอเพื่อนที่คาเฟ่กันเถอะ อืม ต่อไปข้อสี่ แล้วก็ข้อห้า ข้อหก อืม ข้อสี่ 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 ยองออกว่าเช็คกว่าฮันกุโกเช็คยุน ใส่อะไรคะ ใส่읽다 อ่า 읽다 ถ้าผันแล้วก็จะได้เป็น 읽 읽어요 เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะ ซึ่ง 영어책 แปลว่าอะไรคะ แปลว่า หนังสือ ภาษา อังกฤษ อืม 한국어책 ล่ะ 한국어책 ก็จะได้ ก็จะแปลว่า หนังสือ ภาษา เกาหลี อืม ผ่านไหมคะ ข้อนี้ผ่านไหม ต่อไป อ่า ข้อห้า พิเศษขึ้นมาละ 가방은 들다 อ่า 들다 들다 อย่างแรกเราจะได้ เราจะต้องตัด ดาทิ้ง อ่า 들다 เราสามารถเติมได้เลยไหม ก็จะได้เป็น 들어요 อ่า ทำไมถึงเป็น 들어요 เพราะว่า 들 มีสระอืออยู่ ซึ่งสระอือเนี่ยอยู่ในกรที่กรณีที่เท่าไหร่ กรณีที่สอง ซึ่งจะเป็นเพราะว่าไม่ใช่สระอา แล้วก็ไม่ใช่สระอู เติม โอโย ก็จะได้เป็น 들어요 อ่า ซึ่งประโยคนี้ก็จะแปลว่า แบบว่า ช่วยถือกระเป๋าให้หน่อยได้ไหม อ่า ซึ่งประโยคนี้มันจะ มันจะเป็นประโยค ประโยคขอร้อง อ่า แปลว่า ช่วยถือกระเป๋าให้หน่อยได้ไหมคะ อย่างนี้ อืม ผ่านไหมคะ ผ่านไหมคะ ต่อไป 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 ข้อสุดท้าย 편의점에ไอซ์ ไอซือนะ ไอศครีมนะลูก อันนี้เป็น ซือดะ ซือ อืม ก็จะได้เป็น 편의점에ไอ ไอศครีม ใส่อะไรคะ ใส่อะไรคะ 사요 เก่งมากค่ะนักเรียน อืม ทำไมถึง 사요 คะ ซึ่งอย่างแรกเราต้อง อะไรเอ่ย ตัดดาทิ้ง แล้วก็เติม อาโย ก็จะได้เป็น 사요 เพราะว่าสระอาอยู่ในกรณีที่หนึ่ง ถูกต้อง อ่า เออ เป็นไงคะวัน เป็นยังไง เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ สนุกกันไหมเอ่ย เข้าใจไวยากรณ์นี้กันไหม ซึ่งไวยากรณ์นี้ อะไรคะวันนี้ที่เราเรียน อา อ ยู ซึ่งไวยากรณ์ที่เราเรียนในวันนี้ก็คือ ช่อง ยู ฮยอง ก็คือออกแนวเป็นชักชวนเนาะ หรือขอร้องนั่นเอง ซึ่งเราใช้ยังไง ก็คือสามารถเติมไว้ตรงข้างหลังคำกริยา ซึ่งคำกริยานั้นก็ต้องผันก่อน ซึ่งเช่น เช่น เช่น ที่เราเรียนไปเมื่อกี้ก็คือ อย่างเช่น มันนาดา อ่า มันดาดา ตัดดาทิ้ง เหลือมันนา ซึ่งมันนาเราสามารถเติมอยู่ได้เลย ก็คือเพราะว่า เพราะว่าอะไรคะ มันนา อยู่ในกรณีที่หนึ่ง เพราะว่าสระอาใช่ไหมล่ะ อืม ก็จะได้เป็นมันนาโย อ่า ต่อไปตัว ต่อไป ต่อไป เอ่อ คืออะไรคะ อย่างเช่น มีกริยาคำอะไรอีกบ้าง มีนักเรียนจำได้ไหม ครูก็นึกไม่ออกเหมือนกัน <laughs> อย่างเช่น อ่ะ มาชีดา อ่า มาชีดา มาชีดา อย่างแรกเราต้องตัดดาทิ้ง เหลือมาชี อ่า มาชี ชีนี่คือสระอี ซึ่งสระอีอยู่ใน อยู่ในกรณีที่เท่าไหร่ กรณีที่สอง เพราะว่า เพราะว่ามันไม่ใช่สระอูหรือสระอา มันเติมมาโชยู เพราะว่าเราเติมอยูนั่นเอง อีออีอก็จะได้เป็นสระยอนั่นเอง อ่า เข้าใจกันไหมเอ่ยวันนี้ ถ้าเข้าใจแล้วก็อย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ครูกี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ 안녕 수고 많이 했습니다. 안녕.